เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินกว้างขวางเลย หลังใหญ่ๆ ขายเพียง แปดแสน บาทเท่านั้นเองหลังนี้ขาย แปดแสน บาทครับถูกๆ เพราะว่าเจ้าของป่วยนะครับ ต้องการใช้เงินก็เลยขายแบบถูกๆเลยครับ ท่านใดสนใจ ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง แปลงนี้อยู่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ มีเนื้อที่ถึงสามงาน สิบเก้า ตารางวาเลยครับ ภายในสวยสะอาดสภาพดีพร้อมอยู่นะครับ แปดแสน บาทนี่ราคาถูกมากนะครับ สุดคุ้มหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบๆ ลงจากถนนลาดยางเป็นหินคลุกเข้ามาถึงบ้านแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง ติดทางสาธารณประโยชน์ สามงาน สิบเก้า ตารางวาครับ เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ทำสวนปลูกต้นไม้ได้ มีที่เหลือเยอะ บ้านหนึ่งหลังนะครับ สามารถเข้าอยู่ได้เลย ตัวบ้านขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง มีแอร์ให้สองตัวครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมแน่นอน ใกล้โรงเรียน ใกล้วัดแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้อบต. สองจุดห้า กิโล ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ